ตีนหมาบ่อิหยังหอยอิหยังก็เลยนะ
แต่ปลาอ้วนดีด้วย
หอยกาบหอยกาบ ป๊อดป่าสานี่ไหมไม่ใช่อ้วนๆ สวัสดีครับพี่น้องครับ
ปลาเงี้ยปลาเงี้ยนี่หน่อยปลาเงี้ย
นี่แหละครับ ผลงาน เอ้า มันกระแยงโพหลุงมาโคกมาแดงเดี๋ยวมา
จากก็มาตัวเดียวนะนายมาก
ปลาหองปลาห่วยไปเลยนะ
จากสิบ
เออ
ปลาขยง
ยี่สิบตัว พอได้
ปลาแม่นี่ไหม
สมสมแล้ว
อันนี้ของปลาวันจิเนี่ย
เงี้ยอันนี้
เฮ้ยซูเปอร์บิ๊ก
ไหนๆเป็นเป็นไอ้ปลานิ้นตัวใดเขาใหญ่สุดอะ
เยี่ยม
ของผู้ใดวะ นี่อันนี้นะ
เนี่ยคู่กันนี่แหละคู่กัน
เออโอ้ถ้าเล่นกันอีกมีโดนนั่นน่ะออกมาจากถุงไหนวะเนี่ย
ต้มเพี้ยเนาะหนึ่งสองสาม
ทงทงทงกำครับ
สี่ตัวต้มเพี้ยสี่ตัว
ไอ้เอาขี่ไว้น้ำเด้อ
หรือก็เล่นสี่ตัวที่เหลือย่างเอาเนี่ย
เอ้า ต้มเพี้ยเขาเอาขี้เดียว
แม่นปะ
เนี่ยนะเนี่ยสี่ตัวครับต้มเพี้ยนะ ที่เหลือที่เหลือย่างเอา เนี่ย
โอ้หากินหลายอย่างพี่น้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าต้ม
หอยครับ
หน้าตามีแต่ผู้มันหมัน
ฮะเฮียเฮียต้มเพี้ยหา ต้มเพี้ยหาที่เหลือย่างหมดเนี่ย
อืมเอา
เนาะ
ก็ได้ก็ได้
เพราะว่าต้มมันสี่ตัวมันย่างมันพอกันมันหลายหลายคน
ครับผมเอาเลยเอาเลย เพราะมันต้องมีแนวสดน้ำเนาะ
เมียนครับสดน้ำท่อน อันนี้เขาไว้ไว้
มันต้องลื่นๆคอนะเพราะว่า
อันนี้เขาไว้ย่าง
เพิ่นเสียหลายนะเพิ่นเพิ่นนี่ให้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดเอาตามใจเพิ่น ตามใจเจ้าภาพเออซ้ำ
นอนแล้วกลางเต็นท์นอนแล้ว นอนพักผ่อนบ่เพียงพอเลย <laughs> ว่าสิไปนอนเลยพาไปหาป้าบอกเวียกันอยู่เนาะ
ซ้ำซ้ำเจ้าภาพเหรอครับมื่อนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ โอ้ใหญ่นำใส่จัดมา
เจ้าเราแม่เลยเอ้าพระเจ้าเราแม่เลย
เจ้านี่แหละ
เจ้าแล้ว
บ้า
อันนี้
สองลุงหลานเพิ่น
นี่ไปหาปลาที่ไหนหรือยังเนี่ย
โตเบียด โอ้นี่เลย
ไม่
นี่ผมบอกได้ไหม
น้ำเศร้าไปแต่เศร้าโต๊ะเอาขึ้นรถไปเลย
นี่เหลือเรื่องนี่เดี๋ยวผมไปตื้นอีกอะ
ตัวใหญ่ยศทำจังสีป้า
อันนี้แห่ผู้ใดแห่คุ้มมาดินะ
เดี๋ยวผม
ที่ให้กบสารจิวะ
บ่บ่อันนั้นมาจากบ้านของพ่อถอน
แม่นวะ ปาด พ่อกู ขย่อนปลานิ้นตัวสมีกติบอ่ะ
แล้วบางเราวันห้าวห้าวอย่างนั้นมันมาขายขี้เงี้ยเนาะ
อืม
อันนั้นห้องแห่ที่ก้อยมาสลัดอันนี้ปุ๊บซิดเดี๋ยวซิดเดี๋ยวบ้านเขาเดี๋ยวนะ
วางแผนเมนูครับอีต้มปลาปลาคอคือได้เผา
เมื่อมันตาบอดหรือเปล่า โอ้บ่บอดเด้อ
พี่พี่มาเบิ่งบ้าง นี่พี่เมื่อย
มือ
เมื่อบู
ฝีมือไอ้ไอ้ไปเล่นการพนันมา เห็นไหมฝีมือไอ้ไอ้ไปเลยไอ้โดนเป็นสอง สองใหญ่
โอ้ใบบักหุ่นส่วนมันหายไปใส่มันบ่ลงมาเลย
มันจะไหนว่าได้อยู่ในตกลง
โอ้ยจังไดมันวางแผนกันสองคนกันลุง
เจ้าเอิ้นเมียเบี้ยช่วยนะเจ้าก็เลย
เอาไปใส่บักคำ
ต้นอยู่หันแหม
ไปเก็บรักของเขา
บ่ได้ลักได้ล่ะก็เอาซื่อๆนี่แหละ
เออเออเออ กันแหละ จะเถียงเขา
บ่บ่ได้รักเอาซื่อๆครับนะครับบ่ได้ขอประธานได้ขอเพิ่นดอก
ก็
เพิ่นบ่ห่วงดอกเบิ่งแล้ว
ถ้ารักบอกบอกไปเลยรักไม่เอาซื่อ
มีบ่รถ เอาไว้บ่
ไป
กิน
ไปไป
เอาแบ่งกันไปก็ได้ตัว
ๆเอาให้หมูเขากินเป็นไรอย่างมันอันนี้ไว้ใส่แกงน้ำกันเลยตัว
เอาใส่ผักนั่นเด้ต้มปลานั่นเด้
ต้มปลาแม่ต้มปลา อืม
<laughs> สีเกียดนะ <laughs> ป้ากับป้าเหมือนกันนะ
ป้าไหมป้าบ่
ป้ากับป้าค่ะล่ะ
เออกับป้า
<laughs>
อ่ะ เอาไว้เอาไว้รถนี่จ้ะ
เอาละหางเครื่องบ่ไป
เอา
ไปเล่นขี่
หางเครื่องกินลาบ่ได้ได้แล่นเข้าห้องน้ำคู่
แดนเซอร์บอกกินเลยเดียว
เอาไปเล่นขี่ยามคืนเด้
สีดา
ไปยาทายยามคืนเนาะ ห้องน้ำยังไงยากมาดิ
อุ้ยพี่ สามร้อยเอเคอร์
ว่าไม่ถ่ายเก็บเงินทีละห้าบาทอยู่นี่
พันไร่พันไร่ พันไร่เออนี่พันไร่
วันนี้จะมาเข้าห้องน้ำอยู่นี่เพิ่งถ่ายเก็บบาทอยู่นี่เลยห้าบาท
หัวหน้าพันไร่
มีไฟติดหน้ารถไม่ได้ดอกเบิดสิทธิ์แล้วอยู่นี่
ฮะ ห้าบาทห้าบาทห้าบาท แต่ก็เด้งกับสามบาท
นี่ต่ำมะขามต้องมะขามน้อยไหมหรือหนึ่ง
เราเขาเราเขา
เราเท่าอยู่ในรถ
นี่พี่เหรอ
รถเท่า
ไปฟ้าวเฮ็ดที่ได้แล้ว
ฮะ ไป ฮะ
ย่างออกไปทั้งพุ่นก็ไม่ได้ปะ
โอ้
เฮ็ดเลยเฮ็ดรถ เปิดเพลงทวนทวนกันอยู่บ่ล่ะหน้าห้าน่ะ
เอาบอลสิเก็บให้
เออ
บอล
เราเรา
แล้วเนาะ เดี๋ยวมายืมต่อ
อีกอีกอีกคนละอีก
ฮะ
พอพอพอ
หามันพอแล้ว โอ้ยโอ้ยนี่คือหยัง
ถ้ามันเฮ็ดหายก็ให้เป็นทาสรับใช้ตลอดชีวิตรถ แล้วแต่ที่ใส่หยังวะเนี่ย ตลอดชีวิต
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ยัง
เอาไปเลี้ยงเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ยัง
โอ้เหลียวไหลแต่ว่ามีแต่คนละเกียรติอะ <laughs> รถบัสเป็นเด็กๆวะ
ว่า ขึ้นไปนั่งขับรถธรรมดา นี่เลย ไปมั่งกัดเกะไหมไปมั่งไม่เหลือยังของคอยอยู่ไสมันว่าโอ้ด่าผมมือว่าจะเสียหมามาเลย โอ้ขอโทษครับขอโทษครับ ผมต้องขอโทษเขาอีก จัดเกะไหมก็ไม่ได้ยังก็ไม่ได้ถึงชาอย่างเดียว
เอ๊ะอยากถุงมัน
เอาเขาลงมาจริงๆ
บ่มันพับเราเก็บใส่ถุงเรียบร้อยเด้
อ๋อ
เอาคันสิยืมก็เฮ็ดให้เรียบร้อย
ย้ำคืนต้องต้องซักให้พ่อมบ่ซักเนาะต้องเดินกับซัก
ซักแค่อย่างผมไม่ได้เป็นโรคเลือดเลย ใส่เข้ามายืมอยู่บ่ไม่ต้องว่ายืมกันได้มั้ง
เซาเปลี่ยนเป็นเซาดีกว่าเออ เข้าขัง
เออ
เออเอาเซาเซา ป๋องนึง
ยุ่งมันกดกัดกัดทะลุเลยนี่
เออเอายากันยุงยากันยุงมีอีกบ่
มีขายอยู่
ก็อยู่ก็อยู่ในแถบอันเศร้าอ่ะนะอันเศร้าปีละแถมยากันยุงเสีย
เอ้ยกับแถมยังยุ่งนะพ่อ
โอ้มือหลังซื้อปีมาหลายๆอันออกปะ
ยุ่งอยากที่สีจิตเลย
เป้ผมหาย
นี่ไม่ยุ่งอยากที่สีจิต
กูได้ร้อยเป้ผมผมใหญ่เขาประกาศใช่ไหมพ่อลำให้พ่อใหญ่หลอดแล้วพ่อหลอดแล้วเปาประกาศให้
ผมก่อนบ่
ว่าเป้ผมหาย
โมเมนเมาเจ้าของไปผูกไว้ไปทั่วที่เลย
เอาไป เป้ผมหายให้เราประกาศเลยว่าหางเครื่อง <laughs> แดนเซอร์คนไหนเอาเป้ผมไป เอามาส่งเดี๋ยวเราไม่มองนอนเลย
เดี๋ยวนั่นไปเกียบเกียบ
ได้มุดไตทองสองมือเลย
ไม่เกียบมันเหรอ
ฮะ
ไม่เกียบอ่ะพวกนี้ล่างปุ๊บร้อนที่ต้มนี่เหรอเนี่ยหาตัวเลย
อ่า
เกลือ
อู้ เห็นป่าธรรมชาติแล้วอู้
วันนี้ก็ มันจะเกียบ
บ่อยากคิดภาพอ่ะ จะเสียบเลยวะ
แค่นี้ผมจะไปล่างรถไปก่อนนะ
ฝีมือล้วนๆครับโอ้ย แม่เจ้าภาพบ่แม่นแม่บ่แม่นเจ้าภาพเด้ แม่ เอฟ ซี เจ้าของสระ เพิ่นบอกเอ้าแล่นไปหา ขี่รถไปหาบ่เห็นว่าซั่น พาพากันอยู่ไสว่าซั่น ไปหาอยู่พวกผมเราบ่รู้ว่าเพิ่นมีสองสระพวกผมไปหาสระน้อย ได้ได้หลายบ่ล่ะบอกได้ปลานิลเจ็ดแปดตัวนี่แม่ปลาคอสองตัวเนาะ
เอาไม่มีของขาดดิ
คือบ่ไปเอาสระใหญ่ว่าซั่นเออ
โอ้ก็บอกดิล่ะ
สระใหญ่แล้วปลาหลาย
โอ
จากแล้วแม่บ่บอกว่าสระใดเนาะ
้ จานนี้ครับจานนี้กันไปนอนฟอ อะไรอะไรต้นเลี้ยงไปนอนฟอคนละ
ตอนออกมาได้เพิ่นถามได้ได้หลายบ่ได้ปลานิลเจ็ดแปดตัวแม่พอได้ตัวมันนั่น โอ้ยคือได้หน่อยแท้ว่าซั่นคือบ่ไปเอาไปเอาอยู่สระใดอันสระมันมีเถียงนานะน้อง
บ่รู้เลยไปนอนฟอเนาะ
คือบ่พากันไปเอาสระใหญ่ปลาแห่งหลายเด้อว่าซั่นโอ้ย
เอกเอกพอเอกเอก
โอ้คันนี้มีครบทุกอย่างมานะก็เฮ็ดครัวส่วนตัวซะบ่ต้องไปกินน้ำแม่นุ่ยดอก มีครบทุกอย่างบัดนั้น
บ่แบ่งแบ่งเอา
มาแบ่งปลาเดียกให้
โอ้ที่ โอ้
เอาปลาเดียกไปเทียบกับครัวแม่นุ่ย คือกันหมด ปลาเดียกกับไอ้ ไก่ไอ้ไอ้ไอ้มะเขือคืนนะครับก็ทุบมาแล้วนี่มะเขือเหลืองมะเขือทุบมะเขือคืน
อ๋อ มีเหลืออย่างอีกบ่ที่แบ่งอ่ะ <laughs> มีเหลืออย่างแบ่งอีกบ่
<laughs> มีครับ แต่นี่บอกบ่ได้
โอ้เพิ่น
เอามา
คนที่เพิ่นเสียเพิ่นบ่ทันได้ไปซื้อมา ครับ <laughs> จักเพิ่นรอหยังบ่
หายอยู่ไหนล่ะไปมาเยี่ยมกันด้วย ฮะ ไป
เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ